โอ้โห เรามาเจอเอ่อ คนดังสามสหายนะครับ <laughs> โอ้นั่งมีแต่ เอ่อ ดารา ติ๊กต็อก ทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วยติดตามกันด้วย นี่ อันนี้หลวงพ่อหรืออะไร เอ๊ะอ่าฉายาไม่ได้ก้านะครับ <laughs> ตัวเก่า หลวงพ่อหรือเปล่านี่ อันนี้อ่าปะโถเอ้ยนะครับปะโถเอ้ย ลูกพี่ก็รู้อยู่นะครับ อันนี้คนดัง คนดัง
พรชัยตัวตึงครับ
คน คนดังครั้งที่หนึ่งนะครับโอ้ ดังคนแรกเลยพรชัยตัวตึงนะครับ เรียงมาครับอ่านี่ปะโถเอ้ยนะครับ โอ้นี่อ่าฉายาเนี่ยไม่ได้ก้าเนี่ยคือจะไปบวชมานานแล้ว อ่าอาตมาให้พรเนาะ อาตมาให้พรหน่อย